สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธเนาะ วันพุธที่สิบเก้านะคะวันนี้ พุธที่สิบเก้าเดือนสิบเนาะ ตุลา จะจะกลางเดือนแล้วเนาะ เออ คุณสุก็ไปเดินตากแดดวิตามินดี นิดหน่อย ให้ให้ ให้มีพลังสร้าง กล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เดินเก็บดอกไม้บ้าง เดิน ถ่ายวีโอรอบบ้าน ถ่ายมะละกอ นะคะ อันนี้ก็ เมื่อคืนนอนทานยาแล้วก็ไม่ได้นอนตั้งแต่เที่ยงคืนยัน สว่างเลย เพราะว่า ยาก็ทำให้เราไม่หลับ ก็ไม่ได้นอน แต่คุณสุก็นอนกลางวันเนาะ อันนี้อากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นสบายสบายลม นั่งรับแสงตอนเช้า คุณสุก็ เนาะ เข้าเรื่องเลยดีไหม เข้าเรื่องเลยเดี๋ยวนะ เด็ดดอกไอ้พุทธ สวัสดีนะคะ เขาจะหอมเย็นๆนะคะ หอมออกเย็นๆคุณสุมีต้น แต่ไอ้ดอกพุทธซ้อน เขาไม่บาน เดินไปแล้วถ่ายเพื่อนดูบานแต่ พุทธที่จุ่มๆแล้วก็กันนิกา เดี๋ยวซื้อปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยมาโรยเร่งเร่งดอกเขา ไม่ให้ปุ๋ยคุณสุป่วยสอง สองเดือนไม่มีคนดูแล ขออนุญาต พอดี ปอดยังไม่ดีเท่าไหร่อัปเดตอาการ หายใจไม่ค่อย เท่าไหร่วันนี้ แต่อากาศดีมันเลยทำให้เราสดชื่นนะ อากาศดีสดชื่น แล้วออกซิเจนธรรมชาติก็ โอเค โอเค คลิปแรกก็ คุยกันก่อนเนาะ คุยกันเรื่อง เรื่องเรื่อง คุณสุก่อน พูดช้าๆก็จะ ช้าๆเอาไปเร็วเดี๋ยวเหนื่อย ก็ยังทำงานไม่ค่อยดีทั้งคืนไอทั้งคืน เอากุ้งเต้าไปใส่ทีหน่อย ไอไอไอ ไอแล้วก็ หอบหายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่ก็ แต่ก็พอไหว พอไหวก็ ดูอาการตัวเองไป ไหวก็ไหว แต่ อย่างอื่นก็โอเคนะหมายว่า อะไรนะ แปรงฟันล้างหน้าก็ไปห้องน้ำเอง ก็ไม่ได้ให้ลูกลูกพยุง แต่เมื่อเช้านี้ เรา ลงไปเดิน เดินหน้าบ้านชมสวนชมอะไรเราก็เลยอาจจะ เหนื่อยนะคะ เออ ธรรมะรับอรุณเด็กกันเนาะ เดี๋ยวเป็นตัวปลอม พูดเรื่องธรรมะกันดีกว่า นะคะ เมื่อคืนคุณสุก็ ฟังธรรมะค่ะ ฟังธรรมะฟัง ตามหาบัวแล้วก็ อ่านธรรมะก่อนนอนแล้วก็ ฟังหลากหลาย เขาบอกว่าอย่าทิ้งเศษหนี้ใช่ไหม อย่าทิ้งเศษหนี้ให้ลูกหลานอย่าทิ้งเศษ ไฟไว้เศษไฟไว้บ้านไฟไหม้อะไรอย่างนี้นะอย่าเส้นอย่าทิ้งเศษกรรมใช่ไหมคะเออสิ่งที่ไม่ควรทิ้งไว้ก่อนตายเนาะ ก่อนเราจะตายก็ เดี๋ยวเป็นมรดกลูกหลานเดี๋ยวลูกหลานไม่สบายใจ อย่าทิ้งไว้นะคะ อย่าทิ้งเศษหนี้ก็คือ บางคนก็เป็นหนี้สิบล้านยี่สิบล้านดอกเบี้ย ลูกหลานก็บ่นนะนะบ่นนะโอ้ แม่ตายทีทิ้งหนี้ตั้งยี่สิบล้าน ดอกเบี้ยเดือนหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่เป็นทุกข์นะทำให้ลูกหลานเป็นทุกข์เนาะ ก็จะทิ้งเศษหนี้ เศษของหนี้ไว้นะคะ เศษหนี้เศษหนี้ทีร้อยล้านก็ไม่ไหวนะ ตายทั้งที แล้วก็อย่าทิ้งเศษเศษไฟเศษไฟก็คือพวกขี้เตาขี้ถ่านอะไรอย่างนี้นะคะเวลาลมพัดมาก็ไหม้ทั้งบ้านได้เหมือนกัน นะคะแล้วก็อย่าทิ้งเศษกรรมนะคะเศษกรรมนี่นะคะ ตกถึง เผ่าพันธุ์ถึงทายาทนะคะเราต้องสร้างกุศลให้ ถึงรอบของมันก่อนก่อน ก่อนที่เราจะ ตายไปนะคะอย่าทิ้งให้ลูกหลานเพราะว่าเป็นเผ่าพันธุ์ใช่ไหม เขาเรียกกรรมท่าพันธุใช่ไหมคะอ่างั้นก็ ต่อเนื่องกันนะคะนะคะทางพุทธศาสนาเราก็ว่าจะทิ้งสามอย่างนี้นะคะจะทิ้งไว้เป็นมรดกให้ลูกหลาน เอาไปด้วยไปด้วย เอาไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นกรรมดีนะคะเศษกรรมดี กรรมดีนี่ก็ตกถึงลูกหลานนะคะลูกเราก็จะได้เจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าเราทำดีต่อวันอยู่แล้วนะคะ ทำดีต่อวันอยู่แล้วความดีตรงเนี้ย นะคะ มันก็เป็นผลของอนาคตอยู่แล้วนะเพราะว่าเราทำดีของปัจจุบันใช่ไหมคะมันก็จะเป็นผลของอนาคต แต่ถ้าเราเป็น เราทำดีก็คือบุตรหลานเราได้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะ นะเพราะมันเป็นเผ่าพันธุ์นะเผ่าพันธุ์ของความดี ก็ พยายาม พยายาม อบรมแต่ตอนนี้เรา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 ทำ เราทำเป็นนิดหมายว่า ทำจนเคยชินนะมันจะติดเป็นนิสัยอยู่แล้วนะคะ ตื่นขึ้นมาเนาะก็ก็ ก็คิดเรื่องเรื่องดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราฝึกจิตเราได้ได้ ได้ถึงอ่า เบิกบานใช่ไหมคะคือเรารู้ระดับหนึ่งแล้วก็ แล้วก็ มีความรู้มีความรู้มีปัญญาแล้ว เราก็จะไม่ แม้แต่มโนกรรมใช่ไหมคะความคิดของเราก็จะไม่แวบไป ในด้านที่ไม่ดีเนาะ โอเค เดี๋ยวคุณสุจะยืนให้ดูว่าคุณสุใส่ผ้าถุงของพม่านะคะวันนี้นะใส่ผ้าถุงของพม่า เป็นผ้าถุง เก่าประมาณสิบแปดปี แต่มันรวมหน่อยนะคุณสุผอมอ่าคุณสุใส่ เป็นของพม่านะคะเป็นตัวเดียวกันที่คุณสุใส่ให้หุ่นนี่ค่ะนะคะแต่ตอนนี้ก็ประยุกต์ลายเขาใช่ไหมคะแต่คุณสุซื้อจากพม่านี่คือสามร้อยนะคะต้องนั่งเครื่องบินไปซื้อ ซื้อที่ตลาดพม่าเลยนะคะ ตอนนั้นก็ไปกับครูบาอาจารย์ นะคะ ก็ซื้อมาประมาณ สามสี่ผืนนะคะผ้าก็ก็หนานะคะคุณสุซื้อที่ตลาดเลยนะคะ สามร้อยบาท แต่คุณสุขายนี่คือสองร้อยห้าสิบ ราคาช่างต่างกัน ไหนจะค่าเครื่องบินไปพม่าอีกเนาะ นะ คุณสุใส่เสื้อตัวที่คุณสุโละนะคะมีกระเป๋าสองข้างกระดุมเก้าเม็ดนะคะแขนสามส่วนแล้วคุณสุก็ปัก ได้เศษเป็น ลายดอกปีกใช่ไหมคะ คุณสุ ขายโละ ร้อยแปดสิบบาทนะคะถ้าตัวเดียวคุณสุขอค่าส่งยี่สิบนะคะถ้าซื้อสองตัวขึ้นไปก็ส่งฟรีเพราะว่ามันเหลือแค่นี้เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเหลือเบอร์อะไรนะคะ เพราะขายไปสองวันแล้วนะคะเป็นเสื้อที่เราใส่แล้วก็โอเคนะคะสุก็ชอบใส่นะคะมันอุ่นตอนเช้า ใส่ให้ตัวเองอุ่นขึ้นมานะคะ เดี๋ยวไง วันนี้คุณสุใส่เสื้อข้างในก็คือสีเขียวเนาะให้ตรงกับวันพุธนะคะ สีเขียว อันนี้ก็จะเป็นเสื้อแขนกุดนะคะแขนกุดแล้วคุณสุก็ เดี๋ยวเขาพาดแบบ แขนกุดแล้วคุณสุก็มาถักแขนกุ้งกิ้งใช่ไหมคะ ถักแขนถักเพราะไหมเราเหลืออยู่แล้วนะคะ ไหมเราเหลือแล้วเราก็เอามาถักนะคะถัก ถัก ถักให้มันดีไซน์ให้มันเก๋ขึ้นมาเราก็ไปงานได้นะคะ โอ้ลูกบอกให้พูดสโลว์ เพราะพูดเร็วก็เหนื่อยนะคะ เล่นเล่นเอาการเหมือนกันนะคะแต่คือต้องยืนให้ดูตอนนี้ไอ้เสื้อตัวนี้นะคะเสื้อตัวนี้คือเสื้อ เสื้อป้ายของคุณสุนะคะคุณสุขายสองร้อยห้าสิบใช่ไหมคะสำหรับเสื้อนะคะเป็นฝ้ายผสมลินินแขนสามส่วนแล้วคุณสุก็ให้พี่สาวปักให้ เพราะยังไม่มีแรง นะคะ อ่าปัก ป้ายตอนนี้คุณสุเลยมาเปลี่ยน เปลี่ยนตรงนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวสุเอา ขยับมาให้ดูว่าคุณสุปักปักเข็มกัดแล้วเขาเวลาใส่หน้าอกแล้วเขาดูกี่เองนะคะ แล้วคุณสุก็ เห็นคอมันต่ำคุณสุก็เลยทำเปลี่ยนเป็นลายใหม่ก็คือตั้งขึ้นมาอีก ตั้งขึ้นมาอีกเพื่อให้เขาปิด ตรงนี้แล้วเราใช้เข็มกัดกัดเข็มกัดนี้คุณสุขายยี่สิบบาทนะคะมีเจ็ดสีเดี๋ยวไง จะให้เพื่อนดู ส่วนชายคุณสุก็ ทำเป็น พัด เล็กๆอ่ะนะคะแล้วใส่เข้าตัวสวยนะคะ นี่นะคะส่วนอีกตัว ส่วนตัวใหญ่นี่คุณสุ ใส่ให้นางก็คือ หันมาลูก ใส่ให้นางก็คือคอจีน กระดุมเก้าเมตร ไม่ถึง เก้าเมตรนะคะแขกก็บอกเหมือนกัน อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สุขายสองร้อยแปดสิบ ตัวนี้นะคะวันนี้ว่าด้วยสีเขียวเนาะ ไปทางนู้นเลยเลย ว่าด้วยสีเขียวแต่ผ้าถุงนี่คุณสุเป็นเปลี่ยนเป็นสี สีเทา สีเทา สีเทาปัก แล้วก็เป็นผ้าตัดเรียบร้อยอะก็กลับนะคะ นี่สีเทาเหลืองนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวคุณสุจะปัก จะปักให้ให้เพื่อนเวลาใส่ไป ใส่ไปงานนะคะใส่ไปงานก็คือเราป้ายเสร็จแล้วเรา ก็ซื้อเข็มขัดคุณสุไปปัก มันก็จะดูเก๋ขึ้นมานะคะ หมายว่าเวลาเรา นั่งเดินหรืออะไรมันก็จะไม่เปิดนะคะ นะคะ ปักสองตัวหรือตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ ปักประมาณนี้นะคะ โยกยกมาให้ ถ้าเราอยากให้ ลึกแค่ไหนเราก็ ปักลงมานะคะ สุก็ขายตัวละยี่สิบบาท นะคะ ถ้าใครจะรับก็ เกิดแล้วลูกปรับ คลิปสองนะคะ ไอ้ลูกปรับคลิปสองนะคะเจอกันคลิปสอง